นะครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆน้องๆทุกคนด้วยนะครับ ตรงนี้เนี่ยอยู่เกม Harvest Town นั่นเองนะฮะ โอ้โหเพิ่งไปโรงพยาบาลมาเมื่อวานนะ วันนี้ก็คือเมื่อวานน่ะไม่ได้อัดคลิปไว้นะครับ วันนี้ก็เลยอัดคลิปเนาะโอเคนะ quest เราของวันนี้เนี่ยก็คือการสร้างโรงงานหลอมแล้วกลับไปหาส่วนของเดวิดนะฮะในส่วนของการสร้างโรงงานหลอมเสร็จแล้วนะเราก็จะกลับไปหาเดวิดนะครับ นี่เป็น quest ของวันนี้นะโอ้เสียงดังปะวะ โอเคนะครับลดเสียงให้แล้วหน่อยนึงนะ หวังว่าจะไม่ดังนะได้เก็บผลไม้ป่านิดนึงก่อนจะไปหาเดวิด ไม่รู้ว่าข้างบนมีบลูเบอร์รี่หรือเปล่านะแต่ว่าบลูเบอร์รี่ฮะจะหมดละหายากจริงจัง แวะเก็บผลไม้กันนิดนึงฮะ เดี๋ยวทีนี้เนี่ยในส่วนของวันอาทิตย์ที่7เนี่ยนะครับเรามีนัดตอนเที่ยงนะที่ทะเลสาบนะครับก็ ไม่รู้ว่าจะไปยังไงเหมือนกันนะเดี๋ยวต้องดูที่แผนที่นะครับเห็นเขามีงานเต้นรำกันนะในส่วนของวันนี้นะครับฉะนั้นเดี๋ยวเราค่อยไปหากันว่าตอนเที่ยงเนี่ยเราจะ อะไรยังไงนะเห็นเขาบอกให้เตรียมของขวัญไปด้วยนะในส่วนของงานเต้นรำที่จะถึงนะครับ เราก็ เรียบร้อยไปแล้วนี่ช่างไม้ โอ้โรงงานหลอมนี่เรายังไม่ได้สร้างโรงงานหลอมหรอกเหรอโอ้โห โอเคฮะเราต้องสร้างโรงงานหลอมกันก่อน ใช่ไหมน่าจะนี้เดี๋ยวทิ้งไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับผม โอเค เสร็จแล้วโอเค ขอบคุณมากนะคุณลุง โรงอาหารโรงงานหลอมบ้านสุนัขกองไฟสีม่วงเอ๊ะกองไฟสีม่วงเนี่ยไว้ทำอะไรอ่ะ โบนัส status ลดเวลาผลิตโอ้โห มีโรงงานเครื่องปรุงมีหลายอย่างที่เราทำนะแต่เดี๋ยวเราเอาไปเคลียร์ในส่วนของไอ้นี่ก่อนแล้วกัน สัตว์มีโอกาส 10% เพิ่มผลผลิต2เท่าโอ้ยนี้ก็ดีนะกระท่อมดนตรีนะฮะ อันนี้เป็นโรงงานอาหารนะครับผลิตได้นะผลิตอะไรได้เนี่ย อาหารสัตว์ปีกเหยื่อพรีเมียมอ๋อคุกกี้หัวใจอะไรประมาณนี้เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะเพราะว่า เราจะต้องไปเคลียร์สถานที่ก่อนนะครับ ตรงนี้ level up ด้วยนะเดี๋ยวดู skill นิดนึงฮะมี skill ทำฟาร์ม มี skill ตัดไม้นะครับโอ้ มี skill เก็บของด้วยเก็บของป่า เก็บของป่าเฉยๆก็ level up ไอ้บ้า โอเคฮะทีนี้เนี่ยเราก็ ไปหาเดวิดใช่ป่ะเพราะว่าเราให้ คุณลุงสตีฟเนี่ยเขา จัดการให้แล้วนะแต่ว่ามันมีเบิร์นไอ้บลูเบอร์รี่อ่ะอยู่ข้างบนนะเดี๋ยวเก็บนิดนึงเอ้ยหวัดดีหมา มีอีกไหมอ่ะ เดี๋ยวต้องมีสักวันหนึ่งอะนะที่เราจะมีม้าแบบนี้ เรื่องของขวัญนะยังไม่ได้เตรียมนะครับ ยังไม่รู้เลยว่าจะเตรียมอะไรไปให้ใคร แต่ว่าเราวิ่ง quest ก่อนเพราะนี่ก็ 11:30แล้ว เห็นบอกมีตอนเที่ยงอะนะ เดี๋ยวเราไปส่ง quest กับคุณลุงเดวิดแล้วดูแผนที่กันนะว่าตรงทะเลเนี่ยเราจะไปยังไงนะ มันกดเดินได้ในทะเลนะ เอ้ยไม่ได้ในทะเลดิต้องเป็นได้ในแผนที่นะครับ ดูว่าเขาจะให้เราทำอะไรต่อนะ เฮ้ยมีใครมาเฝ้าหลุมศพด้านซ้ายด้วย โอเคสวัสดีครับลุงเดวิด มาติดต่อ quest ฮะ อัปเกรดเหมืองแร่นะครับผม อัปเกรดเครื่องมือใช่แล้ว โอ้ใช่ลวดทองแดงที่คุณอยากได้คราวก่อนฉันเอาไปให้ ลีแล้วนะ เขาฝากขอบคุณคุณมากนะโอเค ยังมีธุระเรื่องอื่นอีกไหมอ่ะ สอบถามแหล่งที่มาของเหมืองโบราณนะอ๋อเหมืองโบราณ ช่างเหนือความคาดหมายฉันจริงๆ แล้วคุณไปถามฟ็อกซี่หรือยัง นางมักพูดอยู่เสมอว่านางคือสุนัขจิ้งจอกที่ฝึกฝนมาเป็นร้อยปี โอ้ฟ็อกซี่นี่ไม่ใช่คนธรรมดาจริงด้วย ปริศนายิ่งนักบางทีเธออาจจะรู้เรื่องนี้ก็ได้ โอ้โห ขอบคุณมากนะครับคุณลุง มีอะไรปลดล็อกเพียบเลย เอาล่ะ แต่นี่ก็จะเที่ยงแล้วนะ ตรงนี้ให้ไปหาฟ็อกซี่ด้วย เดี๋ยวเราแวะไปหาฟ็อกซี่ด้วยทางกลับไปนะ เหมือนทะเลจะอยู่ด้านล่างหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจ แต่วิ่งไปหาฟ็อกซี่ ถามเรื่อง quest กันนิดนึงครับ เพราะว่ามันเป็นทางผ่านไง ใช่ไหมเอ้ย เขาบอกวันเสาร์นี้วันอาทิตย์หรือเปล่าวะ นี่เราเลย งานเต้นรำมาหรือเปล่าเนี่ย ฟ็อกซี่ผู้ลึกลับอะนะ โหโห เจ้าเด็กนี่มาหาฉันมีเรื่องอะไรไหม สอบถามเรื่องที่มา โอ้โห ไอ้ยามันก็แค่เหมืองเก่าๆไม่ใช่เหรอ มันจะเหลืออะไรอีกเหรอทำไมมันยืดๆงั้นนะ อ๋อ จะว่าไปแล้วคุณพอจะจำน้องหมาของเฟย์ได้ไหมอ่ะ ช่วงนี้เธอค่อนข้างยุ่งๆไม่ค่อยมีเวลาเลี้ยงน้องหมา แต่เฟย์เขาก็เสียดายไม่กล้าขายดังนั้นฉันเลย มาถามคุณว่าสนใจอยากเลี้ยงน้องหมาสักตัวไหม ถ้าคุณรับเลี้ยงไว้อย่างน้อยๆเฟย์ก็ยังแวะไปเยี่ยมน้องหมาที่บ้านคุณได้บ่อยๆนะไม่มีปัญหาอยู่แล้วโฮโหเจ้าเด็กนี่ช่างมีจิตใจดีจริงๆ แต่คุณจำเป็นต้องสร้างบ้านให้น้องหมาหนึ่งหลังนะ น้องหมาก็คงอยากมีพื้นที่ส่วนตัวด้วยแหละ แล้วควรทำไงต้องไปหาสตีฟแน่เลยนั่นไงว่าแล้วนะครับ โฮโหถ้าอย่างนั้นต้องไปหาสตีฟให้เขาช่วยสร้างให้หนึ่งหลังนั่นแหละ โอเค เหมือนจะเป็นวันเสาร์หรือเปล่าวะที่ ต้องไปที่ทะเลงานเต้นรำอะนะครับ ตรงนี้หรือเปล่า โอ้โห ยังอยู่งานเต้นรำสวัสดี โอ้โห นึกว่าจำวันผิดแล้วเนี่ย เดี๋ยวลงจักรยานก่อน สวัสดีโอ้โหนี่ไง ท่านนายกใช่ไหม โฮโห จอนอยู่ที่นี่แหละดีแล้วเฮ้อเฮ้อดูอยู่ดูแลคฤหาสน์ของท่านเถอะ ฉันเตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้วมาเริ่มงานกันเลยโอเคนะมาตรงเวลาด้วยปะเนี่ย เราไม่ได้เตรียมอะไรมาให้ของขวัญด้วยนะประเด็น ทุกคนก็อยู่ที่นี่กันแล้วเนาะ ครับผม คุณปู่นายกเทศมนตรีพ่อของฉันยังมาไม่ถึงเลยเกิดอะไรขึ้นกับพ่อของเธอล่ะเนี่ย ลูกใครล่ะเนี่ย นี่ใช่ปะใช่พ่อเขาไหมเนี่ย เดินหน้าหนวดไม่ใช่ มาแล้วมาแล้วฉันมาแล้วฉันดื่มมากเกินไปเมื่อวานนี้และพบที่ที่จะหลับ ขอให้ฉันช้าอะไร เมาใช่ไหมเนี่ยพูดไม่รู้เรื่องเลยลุง งั้นก็ไม่ขาดใครแล้วเนาะ ไม่ขาดใครแล้วคุณปู่รีบเริ่มเถอะว่างั้น ในเมื่อทุกคนให้ความสนใจกันมากขนาดนี้ถ้างั้นก็ใช้เวลาที่เหลือให้เต็มที่ไปกับงานปาร์ตี้วันนี้กันเถอะ อ๋อ ฉันขอประกาศเปิดงานปาร์ตี้นี้อย่างเป็นทางการก่อนอื่นในช่วงแรกของงานทุกคนนำของขวัญที่เตรียมมานำมาวางไว้ในกล่องที่อยู่ด้านหน้านี้กันเถอะเรามีปะเนี่ย คุณปู่ครับผมไม่มีอ่ะอันนี้ใครอ่ะ มันมีเครื่องหมายขึ้น quest ขึ้นหรือเปล่าเนี่ย ฮัลโหลครับ อ๋อแกลี่เหรอ โรงเรือนหนึ่งอะไรอ่ะ ปลดออกจากงานเลี้ยงก่อนอ๋อแกลี่มี quest อยู่ แล้ว เนี่ยเหรอเราจะเอาอะไรให้ดีอ่ะ เรามีอะไรให้เขาอ่ะ เป็น อันนี้เป็นหัวหอมแล้วกันนะ ไม่ได้เหรอ เอาหัวหอมมา17หัวเอาละของขวัญของทุกคนก็วางไว้ในหีบของขวัญนี้เรียบร้อย ฉันคิดว่าของขวัญทั้งหมด ที่ทุกคนเตรียมมาในวันนี้มาจากความตั้งใจของทุกคนนะแต่อาจจะไม่ใช่ทุกคนก็ได้นะท่านปู่ น่าจะบอกให้เราเข้าไปหยิบของขวัญในคนละ1ชิ้นใช่ไหม มันเริ่มกันเลยฮะดูว่าจะได้อะไรตะกี้ไม่ได้ส่องดูด้วยว่ามีอะไร ทุกคนต่างพากันเดินไปหยิบของขวัญ แล้วเราล่ะ จะไปหยิบ อันนี้หีบอันนี้คือ รูปปั้น อันนี้เป็น โอ้หีบสมบัติลึกลับจากท้องทะเลอันนี้เป็นอะไรฮะ ตุ๊กตาสีเหลืองโอ้ยค่าเรื่อง700เลยเหรอ โอ้โห อันนี้คือ ทำอะไรมาที่แต่อันนี้น่าจะเป็นหีบปะ อันนี้เป็นหีบของขวัญลึกลับนะครับ ของขวัญงานเลี้ยง NPC นะ อันนี้คืออะไรอ่ะ แต่นี่ค่ารุ่งเรืองสูงจริงๆนะครับ เป็นของขวัญเหรอ ของขวัญงานเลี้ยง NPC หยิบมาแล้วกันนะไม่แต่อันนี้คืออะไร อันนี้คือสร้อยฟันใช่ไหม น่าจะสร้างเองได้แต่หีบทองเนี่ยขอหยิบมาเลยแล้วกัน เอาละผมหยิบหีบทองมา ถ้างั้นต่อจากนี้ไปร่วมเต้นรำกับเจ้าของ ของขวัญที่คุณหยิบมากันเลยเอ้ยเราหยิบของใครมาเนี่ย ไม่รู้เรื่องเลย ไอ้บ้าเอ้ย ถ้าได้ผู้ชายมาทำไงเนี่ย <laughs> ว่าแล้วเชียวไม่ได้เต้นกับผู้ชายเถอะเอ้ย ไม่ได้เต้นเป็นคู่หรอกเหรอเนี่ย เอ้ยมีผีเสื้อด้วยอะผีเสื้อตัวเบลอเลยนะ แอบอยู่ตรงหลังต้น มะพร้าวอะ ไอเราก็แบบสนใจเรื่องหีบอะโถเอ้ย <laughs> อ่ะ เห็นทุกคนยังแสดงท่าทีออกมายังไม่เต็มที่ฉันก็ยังไม่อยากที่จะประกาศให้จบ งานปาร์ตี้นี้เลย ไม่ทราบว่าทุกคนได้เต้นรำอยู่กับคนที่คุณชอบหรือเปล่านะ ถ้า ไม่มีก็อย่าท้อแท้ล่ะ รองานปาร์ตี้ครั้งหน้านะ เอาละงานปาร์ตี้ในวันนี้ก็คงต้องจบลงเพียงเท่านี้ ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีนะ เออดาว คือแบบ เอ้ย คุณลุงรถผมมา ลุงรถผม ส่งไปก่อน ส่งออเดอร์ไปก่อน แล้วจักรยานเราไปไหนวะนะ โอ้ให้ตายเหอะ นี่เดี๋ยวดูข้างนอกแป๊บหนึ่ง มีอะไรให้ทำไหมอะแล้วจักรยานเราไปไสอ่ะ ไม่นะจักรยานผมอ่ะ โอเคงั้นเข้านอนเลยแล้วกันนะครับ เฮ้ยเหนื่อยใจจริงๆเลย ต้องไปหาจักรยานหรือเปล่า โรงงานหลอมโอเค โรงงานหลอมเสร็จแล้ว เอา ไอ้บ้าเอ้ยออกมาดิ โรงหลอมมันเสร็จแล้ว วันนี้ฝนไม่ตกด้วย ตักน้ำกันตาเหลือก อย่างน้อยๆกิจวัตรก็คือรดน้ำแต่เก็บไปนี้ก่อนได้ไหมเก็บกระเทียมไปก่อน มีกระเทียมกับหอมไหมเนี่ย ต้นกระเทียมทั้งหมดนั่นแหละนะครับ เดี๋ยวเราต้องรื้อแล้วก็มาวางเป็นถนนกันนะ อันนี้ปลูกไปเฉยๆนะครับ